สวัสดีครับ วันนี้จะพามาร้านอาหารของเชฟมิชลินสตาร์สองดาวนะครับเชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรปประเทศอังกฤษและประเทศไทย เขาคนนี้คือเชฟมาร์ตินบรูโนสครับคนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นระดับปรมาจารย์เลยครับวันนี้เราจะได้ชิมฝีมือของเชฟได้นะครับไม่ต้องไปกินในโรงแรมหรูที่ไหนเลยครับชื่อร้าน Cook by Food Identity ครับร้านอยู่ริมทางหาง่ายมากๆถ้ามาทางถนนราชพฤกษ์ก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนอินทราวาสนะครับเส้นนี้จะเชื่อมระหว่างถนนราชพฤกษ์และพุทธมณฑลสายหนึ่งร้านอยู่ปากซอยอินทราวาสยี่สิบแปดเลยครับมีที่จอดรถหน้าร้านประมาณเจ็ดคันนะครับแล้วก็ข้างๆร้านก็จอดได้เป็นร้านไม่ได้ใหญ่มากแต่ไม่แออัดนะครับมีโซน วี ไอ พี ด้วยแนะนำให้โทรจองมาก่อนจะดีกว่าและวันนี้โชคดีมากเลยนะครับได้เจอเชฟบรูโนสตัวเป็นๆด้วยตัวจริงน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากครับเชฟบอกว่าอยากให้ลองชิมอาหารของเขานะครับไม่อร่อยแต่ว่าอร่อยมากครับแหมแบบนี้ต้องพิสูจน์กันสักหน่อยนะครับเมนูแรกเป็นซีซ่าสลัดครับเชฟลงมือทำเองเลยเริ่มจากการนำผักกาดคอสมาทากับน้ำสลัดให้ทั่วนะครับเขาจะไม่ได้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแต่ว่าเขาจะผ่าครึ่งแล้วก็เสิร์ฟให้เราทั้งหัวแบบนี้เลยในน้ำสลัดก็จะมีส่วนผสมของเครื่องเทศพวกมัสตาร์ดพาร์เมซานชีสเป็นสูตรดั้งเดิมของเชฟนะครับดูเชฟเขาทำแล้วง่ายมากเลยนะครับแค่จัดวางลงบนจานขูดชีสใส่ลงไปเป็นแผ่นๆนะครับแล้วก็มีไก่กรอบที่นำไปคลุกกับข้าวพองแล้วเอาไปทอดครับมีโรย crush กรอบๆปิดท้ายด้วยผงปาปริก้าครับเสร็จแล้วหนึ่งเมนูครับจานนี้สามร้อยแปดสิบห้าบาทซีซ่าสลัดเนี่ยเป็นสลัดที่ยอดนิยมมากเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับสำหรับจานนี้นะครับผักสดกรอบอร่อยมากเพราะเชฟเขาทำแบบเบามือนะครับผักคอสเนี่ยเป็นผักที่กรอบแล้วก็มีน้ำเยอะกินแล้วได้ความสดชื่นเข้ากันกับน้ำสลัดที่จะมีรสชาติเค็มมันได้ปาปริก้าตัดเลี่ยนนิดนึงนะครับกินกับอกไก่คลุกข้าวพองทอดกรอบเป็นสลัดที่กินได้อร่อยไม่เบื่อเลยครับต่อมาเป็นซุปนะครับที่นี่มีซุปให้เลือกหลากหลายแบบที่เราคุ้นเคยกันเลยเนี่ยก็จะมีซุปฟักทองครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทที่หอมมันจากส่วนผสมของเนื้อฟักทองซุปผักโขมที่อร่อยและมีประโยชน์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเช่นกันเป็นซุปที่เหมาะมากนะครับกับผู้ที่กินมังสวิรัตินะครับเพราะอุดมไปด้วยโปรตีนกรดอะมิโนวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆมากมายครับมีซุปหอยลายราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับมีความเข้มข้นสัมผัสได้ถึงกลิ่นและรสชาติของหอยลายที่เคี้ยวได้เป็นตัวๆนะครับแล้วก็จะมีซุปเห็ดที่มีความครีมมี่นะครับเป็นซุปที่อร่อยนะครับนี่กินกับขนมปังนี่ก็แทบอิ่มแล้วนะครับเนี่ยต่อมาเป็นยำแซลมอนฟูครับราคาสามร้อยห้าสิบห้าบาทนี่คือเนื้อปลาแซลมอนเอาไปต้มแล้วก็ยีให้ละเอียดนะครับจากนั้นก็เอาไปทอดครับซึ่งปกติเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับยำปลาดุกฟูนะครับแต่นี่เป็นแซลมอนฟูนะครับทอดออกมาได้เหลืองกรอบสวยงามมากเสิร์ฟพร้อมกับผักเครื่องยำนะครับมีทั้งแอปเปิลมะม่วงหอมแดงพริกมะนาวแล้วก็น้ำยำนะครับก่อนเทเนี่ยเขาก็ให้บีบมะนาวลงไปผสมให้เข้ากันก่อนแล้วก็คลุกเป็นยำได้เลยครับเมนูนี้ก็จะได้ความกรอบสนั่นของแซลมอนฟูนะครับกินกับเครื่องยำรสชาติเปรี้ยวหวานมีความกรอบสดชื่นจากทั้งมะม่วงและแอปเปิลเขียวอร่อยดีครับจานนี้สามร้อยห้าสิบห้าบาทต่อมาเป็นสปาเกตตี้โฮตาเตะสาหร่ายไข่กุ้งราคาสามร้อยเก ก้าสิบห้า บาทนะครับ เส้นสปาเกตตี้ผัดกับซอสญี่ปุ่นจะคล้ายๆกับยากิโซบะนะครับ โรยปลาแห้ง สาหร่าย หอยเชลล์ย่าง แล้วก็ปิดท้ายด้วยไข่กุ้ง จานนี้มีรสชาติความเป็นทะเล แล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นชัดเจนมากครับ ต่อมาเป็นเพนเน่วากิวนะครับ อันนี้เป็นเนื้อวากิวออสเตรเลียน ย่างแบบ medium วางมาบนเส้นเพนเน่ที่ผัดกับเกรวี่ซอสจนชุ่มฉ่ำนะครับ กินด้วยกันกับเนื้อวากิวที่นุ่มกำลังดี มีพริกไทยอ่อนแล้วก็พริกแห้ง เพิ่มมิติให้รสชาติเผ็ดโดดขึ้นมานะครับ จานนี้ หกร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ ต่อมาเป็นรีซอตโต้ฟักทองย่างครับ เมนูนี้ทางร้านแนะนำบอกว่าอร่อยมาก ซึ่งเชฟก็ได้ผัดข้าวรีซอตโต้กับเนื้อฟักทองบด จนได้น้ำและเนื้อที่มันซึมเข้าไปในข้าวนะครับ ตัวข้าวนะครับก็จะถูกเคลือบไปด้วยความหอมมันของฟักทอง ครีม และชีสนะครับ มีฟักทองย่างกับชีสกรอบมาช่วยเพิ่มความอร่อย จานนี้ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทครับเมนูสเต็กก็มีนะครับ อันนี้เป็นสเต็กเนื้อ ribeye Angus นะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท เสิร์ฟพร้อมกับผักย่าง มีซอสเกรวี่ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแบบไทยๆ เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ อันนี้ผมชอบน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆมากกว่านะครับ สำหรับคนไม่กินเนื้อก็จะมีสเต็ก pork chop นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบห้า บาท pork chop ก็คือส่วนสันนอกติดกระดูก หากเทียบกับส่วนของวัวก็คือทีโบนนั่นเองนะครับ เป็นส่วนที่สุดยอดที่สุดของหมูที่เอามาทำสเต็กแล้วครับ แล้วก็จะมีสเต็กแซลมอนหนังกรอบนะครับ มีมันบดผักย่าง แล้วก็น้ำสลัดมาให้ด้วย ราคา สามร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ นอกจากนี้ก็จะมีเครื่องดื่มขนมหวานไอศครีมด้วยนะครับ โกโก้เย็นนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เป็นโกโก้เข้มๆ dark ถูกใจสายโกโก้แน่นอน แล้วก็อันนี้เป็นชาพีชนะครับ หวานหอมสดชื่น มีเค้กมะพร้าว เค้กส้ม และชีสเค้ก เค้กอร่อยมากครับ โดยเฉพาะชีสเค้กเนี่ยผมซื้อกลับบ้านเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นไอศครีมหลากหลายรสชาติครับ ปิดท้ายด้วยชาร้อนภูฐานที่มีกลิ่นหอมสมุนไพรหอมสดชื่นขึ้นจมูก มาพิสูจน์ความอร่อยกันได้นะครับที่ร้าน Cook by Food Identity ครับ เปิดให้บริการทุกวันครับ วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่ม ส่วนวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งครับ แนะนำให้จองก่อนจะดีกว่านะครับ พิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ